มันข้ามอะไร เนี่ย มันข้ามอ่ะ
เออถนนข้ามอะไร
เออ ถนนข้ามอะไร เอ้ยสะพานข้ามอะไร
เออ
งงไหม แล้วอย่างเงี้ยห้าอัน
อ๋อเป็นสะพานข้ามแล้วทำสะพานทำไมไม่ไม่มีข้าม
เออ ใช่ ทำสะพานทำไม
อืม
สงสัยมากเลย ก็พ่อ
อันนี้อันนี้จุดแรกใช่ไหมที่ว่า
จุดแรกแล้วมันมีห้าอัน คือโชคชัยก็ไม่ได้ไกลแค่ไม่ถึงยี่สิบโลอ่ะ จากนี้ไปโชคชัยอ่ะ
อืม
สิบเจ็ดโลถ้าดูแล้วสิบเจ็ดโล แต่มีห้าอัน
หมายถึงยาวถนนยาวไปเงี้ยเหรอ
มีอย่างเงี้ยห้าอัน เออ
ยาวยาวไปเลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยมันหนาสลักอันที่สองเห็นนะ
อ่า อ๋อเอาไปอันที่สองแล้วเดี๋ยว เดี๋ยววกกลับคืน
กลับรถกลับรถ นะ
อันนี้ถนนอ่าสร้าง ถนนคอสล ไปทางโชคชัยนะฮะจากแยก ห้วยชัยแยกแยกห้วยชัยแยกบายพาสไปสีคิ้วนะครับ
มีสะพานข้าม
สะพานปากธงชัยอำเภอปากธงชัยจังหวัดนครราชสีมาแล้วตรงไปจะเป็น อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมานะครับถนนสายนี้ก็กำลังสร้างอยู่เป็นโครงการ เมื่อกี้อ่านไม่ทันนะครับเป็นโครงการคอสลอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ อ่าแต่ว่าสงสัยว่าทำไม การทำทางเนี่ยทำไมต้องเป็นสะพาน ข้ามด้วยทั้งที่
ไม่มีอะไรให้ข้าม
ทั้งที่ไม่มีอะไรให้ให้ให้ข้ามจะข้ามอะไร เออถ้าเป็นสี่แยกก็ว่าไปอย่างใช่ไหมฮะถ้าเป็นสี่แยกเป็นถนนตัดผ่านอย่างเงี้ย
อ่า แต่มันทำห้าห้าจุดติดติดกันภายในยี่สิบโล
ว่าไปอย่างนะฮะ อ่าแล้วก็มีแบบนี้เป็น เป็นห้าจุดนะฮะ
ภายในสิบเจ็ดโล
ภายในสิบเจ็ดโล นี่นะครับ นี่นะฮะเนี่ยยกยกระดับนะฮะ
ตรงนี้ก็ไม่มีเห็นไหมครับ
อ่าตรงนี้ก็มันไม่เป็นคลองน้ำหรือเป็นอะไรนะครับเนี่ยลองลองสังเกตดูสิฮะ
เห็นไหมไม่มี
อ่า
รถไฟก็ไม่มี
มันไม่เป็นทางอะไรคือคือข้ามอะไร เออเออเออข้ามอะไร